ก็รออยู่นะครับคือปัจจุบันนะครับในเรื่องของ เงินที่สมาชิกของเรามาขายขยะแต่สมาชิกไม่ได้รับเงินนะครับ แล้วก็ทางคณะกรรมการเราก็ฝากให้ปัจจุบันก็มีเงินอยู่ประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับ 460,000 กว่าบาท นะครับของสมาชิกในปัจจุบัน ทีนี้นะครับในการถอนนะครับมันจะมีสมุดกู้ฝากให้กับสมาชิกที่ขายขยะ นะครับ ก็คือหลังจาก สมาชิกขายขยะไปแล้วในสมุดกู้ฝากมีเงิน 1,000 บาทก็สามารถถอนได้นะครับ700 บาท ซึ่งคงเงินในบัญชีด้วย300 บาทนะครับ เพื่อจะรองรับในการหากสมาชิกที่เสียชีวิตนะครับ 565 ครับเดือนพฤษภาคมที่เราออกซื้อขยะครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกได้กี่ตันนะครับครั้งแรก
ก็ประมาณ 5-6 ตันนะครับ มีสมาชิกอยู่500ครัวเรือนนะครับ ที่เป็นสมาชิก
ตอนแรกๆ
แรกๆนะครับ หลังจากนั้นเราก็สมัครมาเรื่อยๆนะครับ การสมัครนะครับสมัครที่ได้ที่เทศบาลที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้านและอสมในหมู่บ้านนะครับ สามารถสมาชิก สมัครได้แล้วก็มาขายขยะ ก็มาสมัครได้นะครับ ที่ทางเจ้าที่มารับซื้อขยะ ปัจจุบัน ยังรับสมัครเช่นเดิมครับไม่ได้ปิดนะครับเรื่อยๆครับผมชิกนะครับขาย1 เดือนได้คุ้มทอง10ทันที เราก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีก100 กว่านะครับเราก็จะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบนะครับจำนวนที่มีสมาชิก ของตำบลโพนทราย 2,200 ครัวเรือนก็จะทำเรื่อยๆนะครับรับเรื่อยๆให้หมดนะครับ
คิดว่าเราจะทำสำเร็จเพิ่มประมาณ จะได้ตอนนี้เนี่ย1,500ครัวเรือนเนาะ
ครับ
2,200
สองครับ
200คนประมาณสัก
ครับ
60-70%เนาะ
ครับ70 กว่าเปอร์เซ็นต์
ว่าเราจะสามารถต่อยอดได้อีกประมาณถึง 80% นะครับ
ว่าน่าจะได้ครับ เพราะว่าตอนนี้ สมาชิกเราก็เข้าใจนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกในตำบลเรานะก็เห็นนะครับในเรื่องของสวัสดิการที่สมาชิกควรจะได้รับที่มีการเสียชีวิตเขาก็คงจะเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆทางผู้นำก็ให้ความสำคัญนะครับผมคิดว่าเป็น 70-80%แน่นอนครับปีต่อไปครับผมคิดว่า